สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เค เค เจ ดี ครัวคริตจานด่วนรอพี่เลอยู่ ก็รอ
สวัสดีค่ะพี่คริส สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมิ้นครับ
<laughs> หนูเป็นตัวแทนพี่เลค่ะ
มายังไงเนี่ย
พอดีว่าพี่เลเขาไปจ่ายตลาดแถวบ้านหนูค่ะ แล้วพอดีว่าเขาป่วยกระทันหัน ก็เลยฝากลูกอันเนี้ยมาหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร
อ่า มันคือลูกแตงโมไอ้ baby watermelon ชอบกินอาหารไหม
ชอบค่ะ แต่ว่าไม่ถนัดทำนะคะ ออกตัวไว้ก่อน
สิ่งที่จะทำวันนี้คือลูกแตงโม
ค่ะ
อาลาพาร์มิเจียน่า ที่เคยเป็นมันจะใช้มะเขือม่วงอะคะ
อ่าฮะ
eggplant ที่มันจะกินมีชีสมีมอสซาเรลล่ามีแต่เราเปลี่ยนมาเป็น
อ่า ฮะ แตงโม
ลูกแตงโม เริ่มเลยดีกว่าหั่นได้ไหม
มาครับ ไม่ค่อยเป็นนะ ไม่เคยเข้า
ไม่ค่อยถ้างั้นเดี๋ยวพี่บอกให้ส่งเลยแล้วส่งด้วยกัน
<laughs> ได้ค่ะ
ขอพี่หั่นอันนี้ก่อน อย่างรวดเร็วที่สุดคือโรยเกลือบางๆ นะครับ
ทำทั้งสองด้าน
ใช่ เสร็จละตอนนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้เราจะมาทอดเจ้าตัวไอ้ลูกแตงโมก่อน แล้วช่วงนี้เห็นบอกว่าไปเรียนร้องเพลงด้วย
ค่ะใช่
เพื่อ
เล่นละครค่ะ ละครรักหลงโลงค่ะ
และเห็นบอกว่าถ่ายสองเรื่องตอนนี้
ก็อีกเรื่องหนึ่งก็สายทานหัวใจค่ะ แล้วใช้เวลาทอดประมาณ
เอ่อสัก สักแป๊บหนึ่งเนี่ยแหละประมาณนี้แหละครับ
<laughs> มันต้องขึ้นขนาดนี้เลยเหรอคะ
และเห็นบอกว่าเราไม่ทำอาหารแต่มีขนมไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่ว่าหนูทำไอเนี้ยค่ะ ตอนนี้กำลังทำไอศครีม
อ๋อฮะทำเป็นธุรกิจยังคะ
ก็ทำเป็นธุรกิจเลยค่ะ เป็นไอศครีมเจลาโต้
อ่าโอเค
สไตล์อิตาลีหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้ชิม
ใช่ ตอนนี้ต่อไปเราก็จะมาทำซอสกันละหนึ่งช้อนชาพอเลย tomato paste นะครับอิตาลีเขาก็จะไม่ใช้หมูบดกันนะครับสำหรับเมนูนี้แต่วันนี้เราจะใช้เคยแบบว่าไปตลาดกับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยไหมครับอย่างหมูหมูสเต็กหมูเป็นชิ้นเนี่ยเวลาเราจะเลือกอย่างน้อยเราเห็นเป็นชิ้นสีสวย
ค่ะ อ่าฮะ
เราก็รู้แล้วว่าเนี่ยสดเลือกง่ายแต่ถ้าหมูบดรู้ป่ะ
ค่ะ ยังไงคะ
เอาง่ายที่สุดเลยเดินเข้าซูเปอร์ไปนะครับก็หาซื้อหมูบดจากผู้ผลิตนะครับผมที่ได้รับมาตรฐานมีการรับรองนะครับในเรื่องของการจัดเก็บนะฮะหรือวิธีการบดทำให้เรามั่นใจได้ว่าหมูของเขาเนี่ยสะอาด
ค่ะ อืม สะอาด
จริงๆ
พริกแห้ง
พริกแห้งถูกคราวนี้เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะฮะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ก็น้ำตาล
น้ำตาล
พริกไทยดำนิดนึง ปิดไฟปั๊บ Italian basil หรือโหระพา คราวนี้เราก็จะมาประกอบร่าง อันนี้คือเอาแค่แบบว่าให้ไปแตะตรงกลางให้เนี่ยมันเหมือนแปะไปแล้วให้เขาอยู่กับที่อะจ๊ะ
สับ
ซับแบบนี้ คราวนี้เรามีมัสคาเรลล่า พาร์เมซานชีส Italian basil ใช่
ซ้อนไปเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ครับสามชั้น เสร็จแล้วแค่นี้เลยเราก็เอาเข้าเตาอบแล้วเดี๋ยวออกมาปุ๊บก็กินได้เลย คือต้องระวังเพราะว่าจานเขาจะร้อนมาก เขาเรียกอะไรลูกแตงโมอาลาพาร์มิจาน่าจะเข้าใจกันไหมเนี่ย เอาล่ะตามประเพณี กิน
ๆกิน
ไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยพวกพี่ก็เคยพลาดกันหลายอย่าง <laughs> เพราะทุกอย่างทำครั้งแรกตลอดเอาสองชั้นด้วยกัน
อ่าสองชั้น อร่อยดีนะคะมันเหมือนแบบปกติกินพวกซอสมะเขือเทศแล้วมันจะแบบหวานแต่อันนี้มันมีรสพริกด้วยบวกตัวแตงโม
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วหนูเป็นคนชอบทานชีสอยู่แล้ว อืม
อร่อยวะ
อร่อยอร่อยนี่คือทำครั้งแรกจริงๆ
ตรงนั้น
อ๋อ อร่อยอร่อยอร่อยดีดี
ขอบคุณครับ ง่ายมากพรุ่งนี้ขัดขาพี่เลไว้แล้ว
ใช่เดี๋ยวหนูจะขอมาอีก
เอาวัตถุดิบมาให้พี่เลยกันแล้วกันอย่าลืมเอาไอศครีมมาให้ด้วยพอดีก็เป็นคน
ได้ค่ะเดี๋ยวเอามาให้กินนะคะ
ตะกะพอควร นะครับขอบคุณมากวันนี้สนุกมากแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาดูกันว่าน้องมิ้นจะเอาวัตถุดิบอะไรมาให้แล้วคือช่างมันเถอะเรื่องวัตถุดิบอยากกินไอศครีมโอเค
<laughs> ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก ได้ค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจัดการเลยลูกลูกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> จัดการเลยลูก
อย่างนี้
บ่งบอกถึงวัยเดี๋ยวแล้วเราไปรู้จักพี่เลได้ไง
อ๋อพอดีว่าหนูเคยถ่าย เอ็ม วี กับพี่เขาเมื่อหกปีที่แล้วค่ะ
พี่ยังไม่เคยทำงานกับเราเลยไม่เคยดูเดี๋ยวต้องไปหาดูหกปีที่แล้ว อย่าลืมติดตามชมครัวคริตได้ทุกวันพฤหัสและศุกร์ใช่ไหมพี่เล
ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดดูไม่ทันก็ดูได้ในเงาะทีวีนะครับ ใน YouTube ก็มาสับตะไคร้ได้เลยนะครับตอนนี้
ไม่ใช่สับตะไคร้ subscribe
ถูกต้อง
แต่พอทำรายการอาหารก็เป็นอาหารไปหมดนะอย่าลืมนะครับพฤหัสศุกร์เก้าโมงครึ่งหรือเงาะทีวีและ subscribe กันนะจะได้มาเป็นเพื่อนกัน
จ้ะ